ระหว่างจมูกกับมือ ผู้ชมนับถือข้างไหน เรามาพนันกันก็ได้ ระหว่างหญิงชายแข่งขัน เดี๋ยวฉันจะจูบให้หลบไม่ทัน สวัสดี ผมชื่อ พระเอกเดชา มาขอความเมตตา ชีวิตเดชาเกิดมา ดูหน้าไม่หล่อ